เอาพาไปดูเรื่องราวของศึกมรดกครับปรากฏว่ามีญาติกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ดินกัน
ค่ะ
จนทำให้น้าชายครับไปปาระเบิดขวดใส่บ้านของหลานสาวครับคุณผู้ชม หลักฐานชัดซะขนาดนี้หลายคนบอกว่าทำลงไปเพราะอะไรเป็นญาติกันแท้ๆภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพนายอภิชาติอายุ สี่สิบห้า ปีจุดไฟที่ขวดบรรจุน้ำมัน ห้า ขวดครับหลังจากนั้นก็ปาเข้าไปที่บ้านของหลานสาวเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีจนเกิดไฟลุกไหม้อย่างที่เห็นนี่แหละครับหลังจากนั้นนายอภิชาติก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสอง สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นคนในบ้านรู้สึกตัวเพราะมีทั้งกลิ่นมีทั้งไฟครับก็พากันมาช่วยดับไฟเอาไว้ได้ทันทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนายสมประสงค์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านก็พาตำรวจไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุพร้อมกับชี้ให้ดูจุดที่มีการเอาระเบิดขวดเนี่ยมาโยนใส่บ้านจนขวดแตกกระจายแล้วก็มีร่องรอยไฟไหม้มีทั้งลังกระดาษพรมเช็ดเท้าแล้วก็มีเขม่าวควันไฟเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืมนายสมประสงค์ก็เล่าว่าผู้ก่อเหตุเป็นน้าชายนะ ก่อนเกิดเหตุก็ตะโกนด่า ซึ่งก่อนหน้านี้น้าชายก็เคยเป็นสารวัตรทหารที่จังหวัดอุดรธานี แต่ว่าถูกไล่ออกจากงาน ส่วนปมเหตุมาจากเรื่องมรดก เพราะว่าน้าชายเนี่ยกล่าวหาว่าแม่ของเขาเนี่ยขโมยปืน
ครับ
มรดกของคุณตาคุณยายไป ทั้งๆที่แม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก่อนหน้านี้น้าชายเคยมาทะเลาะวิวาทปาขวดแก้วใส่บ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นตัวเองก็ยอมความมาตลอด แต่ตอนนี้จะไม่ยอมแล้วค่ะ
ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ ครับผม
ฝากถึงคุณน้ายังไงบ้างครับ
ก็ ก็ให้ให้ประพฤติตัวดีๆหน่อยครับ เพราะว่าคนคนละแวกบ้านที่อยู่ที่นู่นเขากลัวหมดแล้ว อย่าให้มาถึงที่นี่เลย เพราะว่ากลัว เขาจะชอบมาแวะมาดูแล้วก็ตะโกนด่าทอด้วยบางครั้ง ครับ
เราเราได้พูดแต่ก่อนเราได้ได้คุยกับเขาไหม
ไม่เลยครับ ตั้งแต่เกิดมาผมคุยไม่ได้คุยกับเขาถึงร้อยคำเลย
ขณะที่แม่แล้วก็พี่สาวของนายอภิชาติคนที่ก่อเหตุก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้องชายนิสัยดี จนหลายปีก่อนเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุสลบไปเจ็ดวัน
ครับ
พอฟื้นขึ้นมากลายเป็นคนละคนเลยค่ะ ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องปืนที่หายนี่แหละ รวมถึงคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นมรดกของตัวเอง ตัวเองต้องได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยพี่สาวยกให้เธอ และเธอเองก็ยกให้ลูกสาวคนโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับหลังจากได้ข้อมูลแบบนี้ตำรวจก็ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุแต่ไม่เจอตัวแล้วครับแล้วเช้าวันนี้ก็จะเชิญผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมก็จะมีการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุนะครับในข้อหาวางเพลิงแล้วก็เผาทรัพย์ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ